เฮ้ยทำไมแกะไม่ดี
แดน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 
เฮ้ยทำไมอ่ะมันจบแค่นี้เหรอ ไอ้รอยปะ
อ๋อ โอ้ยโทษ
อ๋อตกใจ มันเยินไปแล้วขอโทษนะ ทัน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 
เหลืองแล้วนะคะ
เราดูไอ้นี่ก่อนไหมดูอาเกเห็นการ์ดแล้ว ดูการ์ดก่อนไหม อ่ะพูดมาพูดมา อยากให้ตัวไหน อยากให้คิดว่าอาเกตอยากให้ตัวไหน เราอะอยากให้ตัวไหนอาเกต
สีชมพู
ให้เดาใหม่อีกครั้งหนึ่งผิด
อ้าวเหรอ
สีดำ
อ่ะให้อีกรอบหนึ่งผิด แต่ที่อาเกตเห็นการ์ดนะ
อันนี้
แทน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 เหลือง
รู้สึกคนลุ้นจะดีใจกว่านะ
ไว้ตัว เก่ง คุณ ขอบคุณนะคะ อุ้ยหูยาวตัวหูยาว
เอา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 ดีใจกว่าอีก
ขอบคุณค่ะ
อะไรเนี่ย คนให้ดีใจกว่า
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ
น่ารักค่ะ กระโปรงฟูฟ่อง
อ่ะ หวานแหวว
หวานจังเลย
แต่หน้าเหมือนโบอ่ะ
เออหน้าเหมือนโบนัสจริง
หน้าเหมือนโบโกงๆอ่ะ เหมือนโบตอนเด็กอ่ะใช่ไหมอ่ะ
เออเออแต่จริงๆตอนเป็นเด็กอ่ะ
ใช่ หน้าเหมือนโบตอนเป็นเด็ก
ตอนที่อาเกตจูงมือไปเที่ยวอ่ะ
ย่าหนูติด
ยาไม่ติดลูก
มีความวุ่นวาย
ไอ้วัยรุ่นก็ติด
นี่ขันวันนี้วันขันอ้าว เจ้าของขันค่ะ
วันนี้วันผู้สูงอายุค่ะ
อันนี้ก็ วันผู้สูงอายุ
เห็นบอกเต็มรถเลย
เต็มเลย
ทางคันเลยค่ะผู้สูงอายุอะ
โอเคไหมคะทั้งคันเลยค่ะผู้สูงอายุ วันนี้กินอะไรคะอร่อยไหมคะ
จ้ะ
เผ็ดไหมคะบนนั้น
เคี้ยวได้เหรอ ได้
อร่อยนะ
มันมี หน่อย
อันนี้ก็กินไปแล้วเอายังไม่กิน สุขสันต์วันสงกรานต์มีข้าวแตน น่ารักมาก ก็มี
พอแล้วลูก
คุณยายก็ใส่ขัน
ขัน หกขัน
หกขัน
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะซุ้มนี้
อร่อย
อุ้ย
โอ้ไปโนนละไปโนนละ
มากค่ะ คนขายสวยมากค่ะ
ผู้ช่วยสวยและหล่อมากค่ะ
ขอชิม
ได้
เย็ดใส่ให้กูก่อน
แบบขอชิมก่อนโอ้ย
ไอ้เฉาก๊วยไหม
อันนี้คือพี่กู๊ดเป็นคนชิมนะครับ
อืม
เฉาก๊วยลูกใหญ่
หวาน
หวาน งั้นเอา ทำทีเดียวเลยเนาะแม่เนาะ
เฉาก๊วยลูกกู
เดี๋ยวหนูไปใส่น้ำแข็งดีกว่าถ้ามันอยู่กับน้ำแข็งมันจะหวานน้อยล่งแล้วพี่
ใช
แต่น้ำแข็งมีเยอะนะลูกเจ๊
เอาไอ้ไม่ทำขายเหรอคะ
<laughs>
หนูว่าทำขายแบบลูกค้าเยอะนะคะ
ไม่งั้นลูกค้าจะเยอะแบบลูกค้าแย่งกัน
เหมือนวันนั้นอะ
อุ๊ยมันต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะพี่โบ
ฮือฮือนี่คือยังไงครับ
อร่อยครับ
เอ้ย
ครับ
เฉาก๊วย
ขนาดพี่กู๊ดยังฮือเลยนะ
โอชาอุ้ยกูตั้งชื่อให้ว่าโอชา
โอชาโอชา
อะไร
แล้วน้ำแข็งมาแล้ว
ถือฝาไว้ก่อนลูกเดี๋ยวมัน
เออไม่ต้องปิดฝาหรอกรักโลกอังกฤษรักโลก
แล้วอยากผมยาวอย่างเงี้ย
ขอน้ำเยอะค่ะเอาตัวน้อยค่ะ อยากกินแต่น้ำอะค่ะ
พี่เกเอาแก้วมาให้หน่อย
โอ้โหพี่กู๊ดเป็นแผนกน้ำแข็ง
โอเคขอบคุณค่ะ รอด อ่ะน้ำมีช้อนไหม
ร้อนนี่ค่ะ
เออ
เอาไปถามลูกไปถามย่าย่าทำไหม
ขอบคุณค่ะ กินแล้วห้ามทิ้งนะมารับใหม่แก้วเดิม
เดี๋ยวก่อน <laughs> ทำไมฮัตเกตทำตาหลิวกัน <laughs> เอออร่อย
อ้าว เนี่ย
ให้ใครต่อ
มีปัญหาแม่ค้าไม่ยอมทิมหลอดมาให้กินผิดด้าน
อ่ะ
พี่เก
เอาให้ยาก
กินย่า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 
พี่เก
ต้องเอาน้ำตาลใส่
เฮ้ยลืมใส่น้ำเชื่อมหรือเปล่าเนี่ย
น้ำเชื่อมมีเยอะแยะ
อ่ะชิมเอง
ใส่
ชิมเองชิมเอง
ผสมน้ำเยอะ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
โทษต้องโทษแม่เพราะแม่ไม่กินหวาน
ไม่ใช่หนูชิมแล้วอันนี้ปกติปะเมื่อวานมันเหมือนหวานกว่านี้นะ
เมื่อวานหวานเยอะ
ใส่เพิ่มอ่ะค่ะ
อ๋อเมื่อวานหวานไปเหรอ
ลูกไอ้ถุงนั้นเปิดแล้ว
ไม่ก็ทำตามปกติ
อ๋อ พ่อน้อยพ่อหนานของเรานะคะ เจ้าพิธี
ไม่มันก็มีวิธี action ไง ว่าถ้าเกิดคนไหนชอบหวานมากก็
นี่คือสถานที่
จริงๆแม่ว่านะแยกน้ำหวานอะลูกถ้าสมมติชอบหวานมากก็ใส่น้ำหวานเพิ่ม
นะคะอันนี้คือร้าน อันนี้คือร้านของสาวๆนะคะ
ถามใครเอาอีกลูก
สาว
หวานน้อยหวานน้อยเอาเพิ่ม
ๆอ่า ของย่า
ป้าว่าหนูน่าจะมีแก้วอะเอาไว้ตักเพิ่ม เออนี่ไง
อ๋อใช่ใช่ใช่ ลืมมันมีอันนี้ด้วย
เนี่ยคือสูตรไม่ครบ
สูตรไม่ครบ
โอ้ผมเค็มครับ กินไปแต่ไม่ได้นะผมเค็มครับ
ลูกทำ
โอ้ไม่ต้องเอาอันนี้ให้ผมเพิ่มครับ
ถามย่ารับไหมครับ ย่าไม่รับ
อันนี้เป็นน้ำตาล
ผมเค็ม
น้ำตาลน้ำอ้อย
ขอตังค์คืนด้วยครับ
ไม่เอาเลยเอาแก้วเลย
แก้วคุณหายอ่ะ
นี่ไงอันนี้แก้ว
อ๋อของย่าก็มีหนา
เออย่ามีน้ำตาล กินน้ำตาลย่าด้วย
อ๋อ
ปะโกงก็เค็มเมื่อกี้อ่ะเออไม่หวานขอน้ำตาลเพิ่ม
แม่เบิ้ล
มัน มาร้อนมันเลย
ของหมอไปเลยเจ๊ คนอื่นก็ได้ลูกมาเถอะมาเลยเออมาเลยลูกอะไรก็แก้วแล้วข้างมา
แล้วเดี๋ยวค่อยนะครับ
เดี๋ยวเออเดี๋ยว
ผมค่อย
เออ เราเตรียมพระมา
ค่ะงั้นรอผ้าก่อนเนาะจะได้เขาเรียกว่าอะไรอะ
ครับ ก็เนื่องในประเพณีปีใหม่เมืองนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามของคนทางเหนือครับและก็คนภาคกลางนะครับ วันนี้ก็ผม ลูกๆหลานๆทุกคนครับก็ถือโอกาสใน วันเทศกาลสงกรานต์ปี
หน้าที่การงาน
ให้ก้าวหน้าไปเร็ว
หน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปลูก ทั้งครอบครัวด้วย รวมเลยใช่ไหม
พี่สะใภ้ใหญ่ไปก่อนเลย สะใภ้ใหญ่ไปก่อน
ความสุขความเจริญ หน้าที่การงาน
ครับ
ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวมือนะ
เก็บไปเลย
คือจำได้ความทำดีให้เรียนสูงสูง
เดี๋ยวให้ก่อนที่ทำเสร็จแล้ว
มา
ในโลก นะครับ การลำดับที่ทำอะไรมี
เออ
ปีอะไรปีสองแล้วปีหนึ่งขึ้นปีสอง ทำไมอ่ะ เป็นคณะอะไร เป็นชื่อคณะอะไร
เภสัชทันตะ
อ๋อเภสัชผมมีพี่สาวเภสัชกัน ก็ได้ ปรารถนา ที่หวังอยู่ก็ขอให้ได้สำเร็จตามความประสงค์กับการสมหวัง
อ้าวพร้อมกัน
เขาจากไป
วันไหนที่เธอต้อง ร้องไห้
เออต้อง
ไปเคียงข้างเธอ มีความลับที่อยู่ในใจ
เออเกต้องช่วยเกต้องช่วย
เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร สมมุติว่าเธอเดิน
วันนั้นจะทันไหมไม่ทันนะ
สมมุติว่าเธอตา สมมุติว่าน้ำตา
จังหวะ
ใส่ขันดอกค่ะ
มา
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ดูแต่ละรับเป็น
นะ หัวไปวาง
มันยังไงอันนั้นเดี๋ยวจะใส่ข้าวบาตรอีกทีอันนี้ใส่ข้าวเจ้าบาท เราก็ฟังยังไง ก็เหลือวันเจ้า อันนี้เดี๋ยวใส่ในบาท เดี๋ยวใส่บาท อันนี้
คนนั่งบนเดินเนอร์แดงเนอร์
สามแม่ยิ้มสวย
เบอร์สี่ ของไม่แต่จ้างนะ เขาเรียบนะ เลือดดำเลือดแดงกับปูเนาะ แล้วกันนะ
อ่ะลูกไปต่อเลย งามขนาดเลย
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วย ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วย ตั้งแต่มาเจอ เธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกิน ขอร้องให้เธออย่าเมิน ช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็